ครับสวัสดีครับผมจาก Miniature Solution นะครับ วันนี้ จะมารีวิวตัว Temperature Control นะครับก็เป็นตัว ที่ อ่านค่าจากเซ็นเซอร์ตัว Thermocouple นะครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับที่วัด อุณหภูมินะครับ ก็ตัวโมดูลนะครับสามารถเซตได้ง่ายๆนะครับให้เรา กดเซตตรงนี้ค้างไว้นะครับอันนี้ผม ตั้งเซตไว้ที่123องศานะครับ เราสามารถกดเซตค้างไว้นะครับแล้วก็ หมุน จะหมุนเพิ่มหรือหมุนลดก็ได้นะครับฝั่งนี้จะเป็นเพิ่ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นลดนะครับ ลดอุณหภูมิ อันนี้ผมตั้งไว้120นะครับ ประมาณ120นะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบนะครับของตัวโมดูลนะครับแล้วก็ใช้ เป็นเซนเซอร์ เทอร์โมคัปเปิลนะครับในการ วัดค่าอุณหภูมิ แล้วก็ผมจะใช้ตัว ไฟนะครับ ลนเข้าไปที่ตัวเทอร์โมคัปเปิลนะครับ อุณหภูมิก็ เมื่อถึง120ขึ้นไปนะครับก็ output ก็จะหยุดทำงานนะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานโมดูล Temperature Control นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพารามิเตอร์ของตัวโมดูลนี้นะครับ และเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า120นะครับก็ ตัวนี้ก็จะ on นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู พารามิเตอร์นะครับของตัวโมดูล Temperature Control นะครับของตัว Multispan นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นพารามิเตอร์นะครับ Terminal นะครับ ก็ จะมี NO NC นะครับ คอยนะครับ โมดูลนี้นะครับใช้กำลังไฟอยู่ที่230 VAC นะครับ50 Hz แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ส่วนที่ ใช้สำหรับเชื่อมต่อเซนเซอร์นะครับเทอร์โมคัปเปิลนะครับ ที่วัดค่าอุณหภูมินะครับ ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้า ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ การใช้งาน ถ้าสนใจสั่งซื้อก็สามารถที่จะทักไลน์ เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
แผ่นละ